สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ล้างรถแล้วค่ะพี่น้อง เก็บเกี่ยวล้างรถปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ทำความสะอาดแล้ว หมดงานแล้วค่ะ หมดงานก็ทำความสะอาดล้าง
เอาแบบใหม่นะ
ที่มองไหน หมดงานแล้วก็ล้างจัดเก็บเข้าที่แล้วค่ะ แบบพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักแหน่จักหน่อยค่ะ นี่สาวกรรณิกาก็ได้หว่าน ผักชีผักอะหยังไปหลายหลายอย่างแล้วล่ะค่ะ นี่อันนี้ผักกะหล่ำดอกค่ะกำลังสิพอแปะแล้ว จะได้แปะแล้วกะหล่ำดอกกำลังสวยค่ะ อันนั้นผักกาดขาวห่อค่ะ ขาวปลี ที่เก็บหญ้า เก็บหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมสิลง เบี้ยผักแล้วค่ะ เป็นผักกวางตุ้งพันใบค่ะนี่หว่าน หนานใหญ่เลยค่ะ หม้องใดห่างกะเดี๋ยว ก็สิบ่ได้แปะหม้องใดถี่ก็สิได้ย้อนออกไปแปะเนาะค่ะ พริกเรากะ ปลงยอดแล้วค่ะ ติดรากแล้วนี่ เริ่มสิเห็น ความแตกต่าง ความเปลี่ยนแปลงแล้ว บักเขือก็ติดหากละงามละ หว่านหนานใหญ่เลยเด้อค่ะนี่ ยาวเลย ต่อไปนี้ก็สิได้ลงต้นหอมกับหอมแดงแล้วค่ะ ทางฝั่งผีบ่ทันเกิด
เด้อพี่น้อง
นี่ดี
กินเ
อย่างล้างรถล้างรถค่ะ
เอาออกที่ละปู
อาหารหลากหลายหลายอย่าง
เอาออกตัวนั้น
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กินแต่พี่แต่น้องเจ้าของนี่แหละค่ะ
หลายอย่าง
มีหลายอย่าง
หอยแครง ต้มเป็ดอูไก่ทอดลูกชิ้น ยำ ตำกุ้งสด
<laughs>
แข้งแข้ง
หอยแข็งอะแข็งอะ <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อ้าวให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ อ่างซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิน้ำลายแตกหลายกว่านี้
เดี๋ยวสิ
บอกชีวิตว่า
<laughs>
บอกชีวิตคิดอ่านก่อน
เออ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กิน